สวัสดีครับ ผมนายสิทธิ ผู้รอบรู้เรื่องสิทธิ โดยเฉพาะเรื่องสิทธิของผู้สูงอายุ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจของคำว่าผู้สูงอายุกันก่อนนะครับ ผู้สูงอายุหมายถึง บุคคลที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป และมีสัญชาติไทย โดยปัจจุบันประเทศไทยก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ เพราะมีผู้สูงอายุมากกว่า10%ของประชากรทั้งประเทศ และประเทศไทยให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ เคยออกกฎหมายสำหรับผู้สูงอายุขึ้นมา เพื่อตอบสนองความจำเป็นพื้นฐาน มุ่งให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดี พึ่งตนเองได้ และรวมถึงสิทธิผู้สูงอายุที่ได้รับการคุ้มครองส่งเสริม และสนับสนุนในด้านต่างๆ ตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ พ.ศ. 2546 ในมาตรา 11 13 และ 17 อยากทราบกันแล้วใช่ไหมครับ ว่าสิทธิผู้สูงอายุมีอะไรบ้าง มารู้จักพร้อมๆกันเลยครับ มาตรา 11 วงเล็บ 1 การแพทย์และสาธารณสุข จะมีช่องทางเฉพาะผู้สูงอายุ เพื่ออำนวยความสะดวกและรวดเร็วในการเข้ารับการรักษา มีคลินิกสำหรับผู้สูงอายุ มาตรา 11 วงเล็บ 2 การศึกษา ศาสนา และข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต ส่งเสริมความรู้ สนับสนุนกิจกรรมทางศาสนา เผยแพร่ข้อมูลผ่าน Facebook เว็บไซต์ วิทยุ โทรทัศน์ มาตรา 11 วงเล็บ 3 การประกอบอาชีพหรือฝึกอาชีพที่เหมาะสม ให้ข้อมูล คำปรึกษา จัดหางาน ฝึกอาชีพที่เหมาะสม มาตรา 11 วงเล็บ 4 การพัฒนาตนเองและมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม การรวมกลุ่มในลักษณะเครือข่ายหรือชุมชน รวมกลุ่มกิจกรรม เช่น ถ่ายทอดความรู้ ภูมิปัญญาผู้สูงอายุ และเป็นสมาชิกชมรมผู้สูงอายุ มาตรา 11 วงเล็บ 5 อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยโดยตรงแก่ผู้สูงอายุ ในอาคารสถานที่มีทางลาด ห้องน้ำมีราวจับ ลิฟต์โดยสาร มีที่จอดรถสำหรับผู้สูงอายุ ยานพาหนะจะต้องมีที่นั่งสำหรับผู้สูงอายุ เครื่องบิน สิทธิให้ขึ้นเครื่องบินเป็นอันดับแรก มาตรา 11 วงเล็บ 6 การช่วยเหลือด้านค่าโดยสารยานพาหนะตามความเหมาะสม ลดหย่อนค่าโดยสาร ทั้งรถเมล์ เรือ รถไฟ และเครื่องบิน มาตรา 11 วงเล็บ 7 ยกเว้นค่าเข้าชมสถานที่ของรัฐ ผู้สูงอายุสามารถเข้าชมสถานที่ของรัฐฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย มาตรา 11 วงเล็บ 8 ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ถูกทารุณกรรม ถูกแสวงหาประโยชน์ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ถูกทอดทิ้ง มีการช่วยเหลือในเบื้องต้นเป็นเงินไม่เกิน 500 บาท มาตรา 11 วงเล็บ 9 ให้คำแนะนำ ปรึกษา ดำเนินการอื่นที่เกี่ยวข้องในทางคดี หรือในทางการแก้ไขปัญหาครอบครัว มาตรา 11 วงเล็บ 10 จัดที่พักอาศัย อาหาร และเครื่องนุ่งห่มให้ตามความจำเป็นอย่างทั่วถึง ช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์เบื้องต้น รายละไม่เกิน 2,000 บาท ไม่เกิน 3 ครั้งต่อปี มาตรา 11 วงเล็บ 11 สงเคราะห์เบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยยังชีพที่เหมาะสมและเป็นธรรมเพื่อการดำรงชีวิต โดยเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้นดังนี้นะครับ อายุ 60 ถึง 69 ปี จะได้รับเดือนละ 600 บาท อายุ 70 ถึง 79 ปี จะได้รับเดือนละ 700 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปี จะได้รับเดือนละ 800 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไป จะได้รับเดือนละ 1,000 บาท มาตรา 11 วงเล็บ 12 สงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณี ช่วยเหลือค่าจัดการศพให้ผู้สูงอายุที่เสียชีวิตและมีฐานะยากจน ช่วยเหลือรายละ 2,000 บาท มาตรา 11 วงเล็บ 13 ประชาสัมพันธ์ให้ทราบเกี่ยวกับสิทธิผู้สูงอายุ โดยผลิตสื่อในรูปแบบหนังสือ คู่มือ แผ่นพับ โปสเตอร์ และเว็บไซต์ เพื่อประชาสัมพันธ์ และรณรงค์ให้ความรู้เรื่องสิทธิผู้สูงอายุ จัดบริการสถานที่ท่องเที่ยว กิจกรรมกีฬาและนันทนาการ เช่น จัดตั้งชมรมกีฬาผู้สูงอายุประจำจังหวัดทั่วประเทศ จัดบริการเพื่ออำนวยความสะดวกด้านพิพิธภัณฑ์ โบราณสถาน หอจดหมายเหตุแห่งชาติ และจัดกิจกรรมด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม เช่น จัดเตรียมรถเข็น เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงอายุ และจัดสื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมทางศาสนาแก่ผู้สูงอายุ มาตรา 13 กองทุนผู้สูงอายุ ให้บริการกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพ มี 2 ประเภท 1. กู้ยืมประเภทรายบุคคล คนละไม่เกิน 30,000 บาท 2. กู้ยืมรายกลุ่ม กลุ่มไม่น้อยกว่า 5 คน กลุ่มละไม่เกิน 100,000 บาท สนับสนุนโครงการแบ่งตามขนาดของโครงการ โครงการเล็ก วงเงินไม่เกิน 50,000 บาท โครงการกลาง วงเงินตั้งแต่ 50,000 บาทถึง 300,000 บาท โครงการใหญ่ วงเงินเกิน 300,000 บาทขึ้นไป และมาตรา 17 ผู้อุปการะเลี้ยงดูผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ ผู้นั้นมีสิทธิได้รับการลดหย่อนภาษี และทั้งหมดนี้ก็เป็นสิทธิประโยชน์แก่ผู้สูงอายุที่ควรทราบ เพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดให้แก่ผู้สูงอายุ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ